ฟังให้ดีๆนะ ดวงคนเกิดวันจันทร์ ส่งท้ายเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 เสียงอาจารย์ขอเอ่ยด้วยพลังแห่งแสงบุญและเมตตา ขอให้พี่น้องคนเกิดวันจันทร์ทุกท่าน ตั้งใจฟังให้ดี เพราะคำทำนายนี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางในช่วงปลายเดือนตุลาคม เดือนที่พลังแห่งบุญและโชคลาภกำลังหมุนเวียนเข้ามาอย่างเข้มข้น เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดดินรับน้ำเย็น และไฟในใจของคนวันจันทร์เริ่มลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง ช่วงเวลานี้อาจารย์อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนว่า ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ได้สูญเปล่า เพราะพลังแห่งกรรมดีที่เคยทำมากำลังจะเริ่มเบ่งบานชัดในปลายเดือนนี้โดยเฉพาะในเรื่อง โชคลาภบุญวาสนาและสิ่งดีๆ ที่ไม่คาดคิดพลังดาวแห่งโชคดวงของคนวันจันทร์ในช่วงปลายเดือนนี้ ถูกโอบด้วยดาวบุญสองดวง ดาวศุกร์แห่งเมตตา และดาวพฤหัสแห่งบุญบารมีทั้งสองดวงหมุน เข้าสู่ตำแหน่งเสริมส่งอย่างสวยงาม ส่งผลให้หลายสิ่งที่เคยติดขัดคลายออกโดยไม่ต้องฝืนบางคนอาจได้ข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัว เช่น มีคนยื่นโอกาสงานใหม่ให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือได้รับของที่ไม่คิดว่าจะได้ บุญวาสนากำลังเปิดประตู สำหรับคนที่ทำบุญต่อเนื่อง เคยถวายสังฆทานปล่อยสัตว์ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้พลังบุญเหล่านั้นกำลังกลายเป็นเกราะป้องกันชะตา และเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภใหญ่ ช่วงนี้อาจารย์เห็นพลังบุญวิ่งเข้าหาคนวันจันทร์ เหมือนแสงสีทอง คลุมรอบตัว ใครที่เคยรู้สึกท้อหรือเหนื่อย จะเริ่มมีพลังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัว คนวันจันทร์มีเทวดาคุ้มครองอยู่ทางทิศเหนือ โดยเฉพาะ พระอินทร์และพระจันทร์เทวา ช่วงปลายเดือนนี้ พลังจิตของเทวดาประจำวันจะส่องแสงแรงมาก ถ้าอธิษฐานหรือภาวนาในช่วงเวลาพระจันทร์ขึ้น ประมาณ1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม จะเกิดแรงบุญสูงสุดอาจารย์ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการขอพร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้โชคใหญ่เข้ามาในชีวิต เรื่องโชคลาภและลางสังหรณ์ในช่วงวันที่ 25-31 ตุลาคม พลังโชคของคนวันจันทร์พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ใครที่มีเลขประจำตัว หรือเห็นเลขซ้ำๆเช่น 2 6 9 ให้รู้เลยว่านั่นคือสัญญาณจากจักรวาล อย่ามองข้ามลางดีๆ เช่น เห็นพระเห็นน้ำไหลใส หรือได้ยินเสียงระฆังตอนเช้า เพราะทั้งหมดคือสัญญาณของโชคที่กำลังจะมาถึง อาจารย์เห็นดวงคนวันจันทร์ในช่วงนี้ จะได้โชคจากการพูดการเจรจา หรือจากคำอธิษฐานบุญเก่า จะเปิดทางให้สิ่งที่รอคอยมานาน เริ่มขยับ มีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่เคยหมดหวัง เช่น เงินติดค้างงานเก่าที่ค้างจ่าย หรือแม้แต่ของที่หายไปแล้ว กลับมาแบบปาฏิหาริย์ บุญเสริมดวงเพิ่มเติม ถ้าอยากให้บุญแรงขึ้นในช่วงนี้ อาจารย์แนะนำให้ทำดังนี้ 1 ถวายดอกบัวสีขาว9 ดอกแด่พระพุทธรูปในคืนวันจันทร์ พร้อมอธิษฐานว่า ขอให้ชีวิตข้าพเจ้ามีความสว่างเหมือนแสงจันทร์ในราตรีนี้ 2. สวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อย่างน้อยวันละ1 จบจะช่วยเปิดทางการเงิน และเสริมบุญกุศลให้ดึงดูดโชค 3. หมั่นปล่อยปลา9ตัวหรือ12ตัว ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เพราะพลังของธาตุน้ำจะช่วยพยุงดวงคนวันจันทร์ให้สงบ ร่มเย็น และมั่งมีพลังงานรอบตัว จะเปลี่ยนหลังวันที่ 26 ตุลาคม ไปจนถึงต้นพฤศจิกายน พลังรอบตัวของคนวันจันทร์จะเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยอึดอัดเหมือนเดินในความมืด จะเริ่มรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิต เหมือนได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดมานาน สิ่งที่ควรระวังคือ คำพูดและอารมณ์ เพราะดวงดีจนบางครั้งจะพูดเร็วเกินไป ให้ระวังคำพูดที่อาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ดวงโชคจากการเดินทางช่วงปลายเดือนนี้ การเดินทางใกล้ๆ จะมีโชคอาจได้พบคนดีคนมีบุญ หรือได้รับข่าวดีโดยไม่คาดคิดหากได้เดินทางไปวัด หรือสถานที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น ริมแม่น้ำน้ำตก หรือทะเล จะยิ่งเพิ่มแรงบุญมากขึ้นพลังดวงของคนวันจันทร์ สัมพันธ์กับธาตุน้ำ ยิ่งใกล้น้ำยิ่งมีโชค โชคจากความเมตตาและการให้อภัยอาจารย์เห็นว่าในช่วงนี้โชคของคนวันจันทร์จะมาจากการให้อภัยและการให้โอกาส คนที่เคยทำไม่ดีกับเรา หากให้อภัยด้วยใจจริงบุญนั้นจะกลายเป็นพลังดึงดูดโชคลาภทันที เหมือนน้ำที่ใสไหลลื่น เพราะไม่มีสิ่งขุ่นขวางไว้ คำอธิษฐานขอพรในคืน จันทร์เพ็ญ หากในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ตรงกับคืนพระจันทร์เต็มดวง ประมาณวันที่ 30-31 ให้นำเทียนหนึ่งเล่มจุดไว้หน้าบ้าน แล้วอธิษฐานด้วยถ้อยคำเรียบง่ายว่ามากกว่า ขอให้แสงแห่งพระจันทร์นำทางให้ข้าพเจ้าได้พบทางบุญ ได้รับโชคลาภได้พบความสุขกายใจ ขอให้บุญกุศลที่เคยทำมาเปิดทางให้ชีวิตรุ่งเรือง เพียงทำด้วยใจสงบและศรัทธา จะรู้สึกได้ถึงพลังเย็นอ่อนๆรอบตัว นั่นคือพลังบุญกำลังทำงานสิ่งที่ควรระวังเล็กน้อย แม้ดวงโดยรวมจะดีมาก แต่ในช่วงวันที่ 27-29 ตุลาคม ดาวอังคารเข้าทับเรือนวาจา ให้ระวังคำพูดแรงๆที่อาจกระทบใจคน หรือการสัญญาใดๆที่ยังไม่พร้อมควรเลื่อนการตกลงเรื่องใหญ่ไปหลังวันที่ 31 จะดีกว่า เพราะหลังจากนั้นพลังดาวพุธจะเข้ามาเสริม ทำให้การเจรจาราบรื่นพรจากอาจารย์ อาจารย์ขออวยพรให้ลูกศิษย์ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ จงมีความสุข ความสว่างในหัวใจให้บุญเก่าที่เคยทำมาเปิดประตูชีวิตใหม่ ให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวปกปักรักษา ให้มีโชคลาภโดยไม่ต้องดิ้นรน ให้คำพูดคำคิดและการกระทำนำพา แต่สิ่งดีเข้าสู่ชีวิต ขอให้ทุกท่านที่ฟังจบนี้ได้พบแสงจันทร์แห่งบุญ และความร่ำรวย ใครที่รอคอยโอกาสดีให้เตรียมใจไว้ เพราะฟ้าได้เปิดแล้ว ขอให้ช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของความโชคดีตลอดปี 2568 อาจารย์ให้พรด้วยพลังแห่งแสงจันทร์ ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขปลอดภัย มีโชคใหญ่เข้ามาใน 3 วัน 7 วัน สาธุ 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 ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามีความตรงกับชีวิตของคุณ และคุณอยากให้ชีวิตราบรื่น อยากมีโชค มีลาภ มีบุญ มีวาสนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบพระคุณ